วิธีการติดตั้งระบบ ISOFIX นะคะ ให้กดตรงนี้นะคะ
ที่ติดตั้งไว้บริเวณ
กดไปค่ะ แล้วเหล็กมันจะเด้งออกมาทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ ซ้ายขวา
เพื่อปิดการใช้งานแอปพลิเคชันไทยชนะให้ครบขั้นตอนอย่างสมบูรณ์
แล้วเสร็จแล้วก็นำเหล็ก
ขัดข้อง
ไปเสียบกับเหล็กรถยนต์ที่ลูกค้ามีอยู่นะคะ
ได้โปรดแจ้งพนักงานที่ให้บริการประจำจุดประตู
ค่ะ เสียบเสร็จแล้วให้ลูกค้าดัน
ความช่วยเหลือท่านตลอดเวลา
นี่ค่ะตอนนี้ก็เรียบร้อย
ขอบพระคุณในความเข้าใจ
ติดระบบ ISOFIX เสร็จแล้วนะคะ ให้ลูกค้าปรับ
Checking out registration process.
ขอตรงนี้ ให้มันยาวขึ้นนะคะ
Application Thai Chana by scanning QR code and answer the question before leaving the premises. Please see the translation in English on the board and follow the instruction to finish the checking out process.
ดึงตรงนี้ให้ยาวแล้วเอาขอตรงนี้ค่ะ
Kindly contact our staff standby overseas.
ถ้าเป็นรถเก๋งมันจะมีอยู่ตรงคอนโซลนะคะแล้วก็เอาตรง นี้ไปเกี่ยว
We thank you very much for your kind attention and cooperation.
หรือว่า เป็นข้างหลังเบาะเกี่ยวกับเหล็กตัวยูที่มีอยู่อะค่ะ แล้วก็ดึงให้กระชับ ให้เหล็กมันแน่น แค่นี้ค่ะ อันนี้ช่วยล้างด้านบน